สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องดินมาแปลกๆเลยจ้า จะพาพี่น้องมาเที่ยวตลาดเขมร นี่ พามาเบิ่งบรรยากาศเขมรเลยจ้า มามื้อนี้มากับคนเขมรแม่หนูนาแม่หนูนา นี่แม่หนูนา <laughs> แม่พามาเที่ยวตลาดเลยจ้ะ โอ้นางเป็นคนเขมรจ้ะ
แลกตังค์
แต่ว่าเว้าไทยได้
นี่ไงพี่กบแลกพี่กบแลกตังค์ไหม
<laughs> แม่พูดไทยได้ แลกตังค์เหรอเออแลกตังค์เออเราต้องไปแลกตังค์ก่อนเราเอาเงินดอลลาร์ไปแลกเป็นเงินเรียวก่อนนะคะ ตอนนี้เรามีอยู่100 ดอลลาร์เราจะมาเที่ยวตลาด อันนี้เป็นที่แลกตังค์นะคะ นี่ค่ะ เราจะมาแลก100 ดอลลาร์
นี่เป็นเงินดอนนะคะ
เรามาดูว่ามันจะได้กี่เรียว ส่วนใหญ่ก็จะได้400,000เรียว เงิน100 ดอลลาร์ก็จะได้ประมาณ400,000เรียวใช่ไหมแม่ นี่เขาจะมัดไว้อย่างนี้เด้อ
นี่เป็นเงินกัมพูชานะคะ
นี่เงินกัมพูชา <laughs> 400,000เรียว อันนี้ใบละหมื่นละแม่ อ๋อเขาจะให้ใบละหมื่นนะคะแล้วก็ใบละ50,000แม่กำลังนับอยู่
ก่อนให้
อ๋ออันนี้ของแม่น้องดินนะ อ๋อมันจะได้ส่วนต่างมา5,000ไป ย่างเบิงตลาดเขมรกันจ้ะ หอยนางรมแกะสดๆ เบิงปลาพี่น้องปลาสดๆ
นี่แหละไปที่เรากินนี่แหละ
อ่ะ เราจะมาเอาตีนเอ้ยเราจะเอามาเอาเท้าไก่กัน เอาเลยแม่ตีน
อันนี้โลไหมเจ๊ เอาโลนึงใช่ไหม
โลเท่าไหร่คะ
12,000
โลละ12,000เรียวนะคะเอาโลนึงค่ะ
ยอดนี่มากกว่าโลเจ๊
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าโลนึงได้เยอะไหมถ้าโลนึง
เยอะเยอะ
มันขามันใหญ่
เอาปลาไหมเอาปลาเลยไหม
อ๋อนี่ปลาช่อนก็มีนะคะ อุ้ยปลานี้ปลากระซิว
กำลังก้นถอยได้เลยไข่
มียอดอันนี้ด้วยค่ะ
พอไหม
โลนึงไหมคะ เอาอีกครึ่งโลได้ไหมคะ
ให้มันละโลเดียว เจ๊จ่าดโจน
ค่ะเอาโลครึ่งค่ะ โอ้เราจะไปทำกินน้ำยาขนมจีนนะคะ แต่ว่าเราจะกินกันหลายคน นี่ค่ะ โลครึ่ง
ก็ซียังเอง
แม่ไม่มีเลือดเหรอ เลือดไปซื้อละ
เจ๊เอาเชียร์มาไงเจ๊
เลือดไก่
เล่นที่บ้านติดกับบ้านติดบ้านใช่ไหม
ค่ะ โอ้โหปลาซิว แม่ส่วนใหญ่แล้วเขาเอาปลาซิวไปทำอะไรกิน
แกงไง
อ๋อเอาไปแกง
แกงส้มอะไรแกงผักทองแกงจืดอะไร
อ๋อ ที่นี่เขาจะเอาปลาไปแกงปลาซิวไปแกงนะ แต่เราจะเอาปลาช่อนไม่เอาปลาช่อนเลยไหม
เอาเลยป่ะเดี๋ยวให้เขาทำให้เลยไปดูนู่นมีปนินไหมหนู
อ๋อเดี๋ยวไปดูร้านอื่นก่อนนะคะโอเคเราได้ไก่แล้วนะคะไปค่ะอุ้ยแม่อันนี้หอยปังเหรอ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่อ๋อนี่หอยเชอรี่นะคะ ดู จราจรจะติดขัดนิดนึงนะคะ นี่บรรยากาศ
ตัวหนึ่งเนาะ
จ้ะ อ๋อมีปลานิลด้วยค่ะ ตกลงเราจะเอาปลานิลนะคะทำน้ำยา แม่
12,000
โลละ12,000นะคะปลานิล
เอาตัวใหญ่นี่ใช่ไหม
ค่ะตัวใหญ่ค่ะ
ก็เนี่ย เธอยังติดมั้ยน่ะ
พ่อค้าเขาจะทำให้นะ ป่ะเราก็จะเอาไว้แล้วเรากลับมาเอาเนาะ ค่ะแล้วก็ฝากเขาทำไว้นะคะ
ติดใจมาย่ออ่อน
เดี๋ยวพามาดูร้านนี้พามาดูร้านนี้ ดูความอลังการของ ปลาสลิดค่ะ ไข่เยอะมากนี่ดูปลากด ตัวสวยมากค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อปลากายนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาซื้อผักกินกับขนมจีนแม่นี่
เอาผักกระเฉดใช่ไหม
เอาผักกระเฉด แม่อันนี้ก็อร่อย
นั่นแหละ ใจหลังเงี้ยยัง ใบปวง
เขาเรียกใบอะไร
ไอ
ใบเลียง แต่ที่นี่เรียกอะไร
นี่ใบเลียงเหมือนกัน
เขาก็เรียกเลียงเหมือนกันใช่ไหมแม่ ใบเลียง
อันนี้เอาเท่าไหร่สองใช่ไหม
ค่ะ ผักกระเฉด2 กรัมก็ใบเลียง
ไปเลยเนาะ อันนี้มันต้องมาเส
แม่ชะอมด้วยแม่ อุ้ยอันนี้อะไร
ใบนี่ไง
ผักตบชวาดูที่นี่เขา
ดอก
กินผักตบชวานะคะดู
เอาถั่วพูไหมล่ะ
สวยมาก
เอาถั่วพูสองกรัมเนาะ
จราจรจะติดขัดนิดนึง ตัวพูก็ได้ค่ะแม่อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไหนอ่ะ อันนี้เหรอ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นไอ้นี่เล็กๆในนา
ผักแว่นเหรอ
ใช่นั่นแหละ
อ๋อ นี่นะคะแล้วก็
เฮ้ยอันนี้ยังไม่ปวง
ดอกสโหนอุ้ยหน่อไม้กินแกงหน่อไม้ไหม
ไข่แกงอ่ะ
เดี๋ยว รอบหน้าเราค่อยมาเอาไว้ <laughs> วันนี้เอาขนมจีนให้รอดก่อน <laughs> ชะอมด้วยค่ะชะอม
เอากี่กรัมสองใช่ไหม
2ค่ะ พี่กอยชอบกินชะอมค่ะ
แตงไหม
แตงด้วยค่ะถั่วด้วย
เจ๊ส้ม
อุ้ยมีเห็ดอันนี้ด้วย เห็ดขม เห็ดขมยูคา นี่นะคะมีแตงกวา นี่จ้ะ
เอาหมัน22,000
ร้านผักของเราเท่าไหร่แม่
22,000
22,000นะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ200
อือฮึ
ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ200นะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นผักบ้านๆค่ะ ไปค่ะไปดูร้านอื่นต่อค่ะ แม่เก็บตังค์ก่อน
ไอ้เจ๊ก็ลวกไอ้นุ่มไปจบน้องหน่อย
แวะเอาปลาร้านปลาค่ะ ไปค่ะ ดูบรรยากาศตลาดนัดค่ะ แม่เอา หอมเอาอะไรนะต้นหอม แล้วก็กระชาย แล้วก็ใบมะกรูดกับตะไคร้
เอาอย่างบ้าง
ไม่เอา
เอาแค่ต้นหอมใช่ไหม
เอาต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดเขามีใบมะกรูด
เอา
แล้วก็ตะไคร้2,000ก็ได้1,000ก็ได้ค่ะ
เดิน
ต้นหอม ค่ะตะไคร้1,000แล้วก็ใบมะกรูด1,000เอาอย่างละ1,000นะคะ
ให้ไอ้ เครื่องขูดยม เทียมหอยของ
แม่มาช่วยถือ
ถือในก้อนนั่นแม่เอาตังค์ก่อน จ้า
อืม
ลักโคตรแถมหอยห้อง จ้าลักโคตร
พี่กอยให้ซื้อลูกมะกรูด
จ้าให้เมียนเจียใหญ่ เอาเจียไปป้วนมา อ๋อมัน
อ๋อกระชาย
4500បង พอไหม
กระชายพอค่ะ
พอนะ
ใส่หมดเลยเอาอีกหน่อยได้ไหม
ให้มันป้อนที่นะบองเจียเหรอ
ค่ะ โอเค ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ใบปวน 3500បង
เท่าไหร่แม่
5,500
5,500ค่ะ มะกรูดนะคะ แม่เลือกเอาลูกใหญ่ๆพี่กอยเขาจะใช้น้ำ โลเท่าไหร่คะ
ไม่เขาขาย
เขาขายเป็นลูกเหรอ
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันเสีย เจ๊
ซื้อมะกรูดให้พี่กอยนะคะ นี่ มีปูนาแล้วก็มีหอยเชอรี่นา แอบมาถ่ายปูนา นี่นะคะหอมแดงกับ น้ำปลาเท่าไหร่คะแม่
จ้าคน
10,000เหรอคะ
จ้ามือหนึ่ง ย่อใบโลมา
โลเท่าไหร่คะแม่
4,000
โลละ 4,000 ค่ะ โอ้เส้นสวยมากค่ะ3 โล นี่ค่ะ ชั่งกิโลกันแบบนี้เลย พริกแกงไม่เอาค่ะแม่เราไปต้มพริกต้มแล้วก็ตำโขกเป็นน้ำยาป่าค่ะ แม่เรายังไม่ได้เลือดไก่ค่ะ เลือดไก่ เลือด แม่เอาผักกาดดองไหมคะ แต่มันไม่เข้ากันกับน้ำยาป่านะ ไม่ต้องเอาเนาะ นี่นะคะขนมจีน3 โล จับขายโดย ชายหนุ่มเขมร <laughs> หน้าตาดี นี่ค่ะ3 โลค่ะ คุณนะ ผู้บ่าวรอด้วยนะคะ โลละ 4,000 นะคะเลือดไก่ไม่มีนะคะเราต้องใช้เลือดหมู ใส่น้ำยาขนมจีนค่ะ ดูเคียงหมูบ้านเขานะคะ พามาดูร้านทองด้วยนะคะ
โยมนี่นะ
เพราะแม่เขาชอบใส่ทองค่ะ
เรียนแต่วันนั้นใช่
แม่อันนี้ทองแท้เหรอคะ นี่นะคะ กั้งค่ะ กั้งสดๆอาหารทะเล แม่ก็จะซื้อข้าวต้ม
1000 อันนี้เจ๊บอกเหรอ จ้าบอก
อีหยังอะ อะไรแม่
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มใส่ข้าวใส่กล้วยเนี่ยเหรอ
6 5000ហ៎
เหมือนกันหมดเหรอ ทำไมมันห่อไม่เหมือนกันอะ
มัน ចាស់ខ្ញុំទៅលក់ទៀត
มีมันต้มนะคะ
លក់អត់ខ្ញុំលក់
เท่าไหร่แม่อันละเท่าไหร่ อันละพัน อันละพันนะคะ ได้ข้าวต้ม ไป เท่าไหร่แม่ 3,000 นี่แม่เขาชอบกินขนมอันนี้อร่อยนะคะ
โอ้เดี๋ยวนะปี โคตรปีนปองทองปีให้นมกองមួយ
ไส้มันจะเป็น มะพร้าวถั่วอร่อยค่ะ อันละพันใช่ไหม อันละพันค่ะ
អស់ហ្នឹងទេ អូន5 4
กระท้อนก็มีนะคะ เอาไฟค่ะไปค่ะ มะม่วงแม่มะม่วง มี ขนมปิ้งข้าวเหนียวปิ้ง แม่หนูเอาข้าวเหนียวปิ้ง2 อัน เอาให้หนู2 อันค่ะ อันละ1,500ใช่ไหมแม่
មួយម៉ា
1,500ใช่ไหม เอาให้หนูอีก2 อัน
យកទៀតเอาอีกป่ะ
ข้าวเหนียวปิ้ง2 อัน
เอาอีกสองใช่ไหม
ค่ะ
ปีเดียนมา
แม่แล้วไข่ปิ้งอันนั้นคืออะไร
ไข่รวม
ไข่คืออะไร
ก็ไข่เหมือนไหนนั่นไง
ขนมปังเอ้ย อุ้ย ค่ะใจดีจังเลยขอบคุณค่ะ เขาแถมอันนี้
ก็คือ
ถือค่ะมา ขอบคุณค่ะ จ่ายตังก่อน แม่ค้าใจดีนะคะ แถมขนมด้วยค่ะ
អរគុណចា
ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ เรามาแวะร้านขนม เอา
เอากี่อัน
5 อันค่ะ
ยกปรำเหรอ
เอา10 อันค่ะ
ยกดอกไหมอ่ะ
อันเท่าไหร่แม่
มวยหมัน
1,000ละคะ
យកអាទឹមនេះក្តៅក្តៅហ៎
เอา10 อันค่ะไปเผื่อ น้องๆเราด้วยค่ะ ก็อันละพันนะคะ ก็ประมาณอันละ10 บาทค่ะ นี่เห็นไหมคะ เขาทำใหม่ๆเลยค่ะ แม่เขาเรียกขนมอะไร รังผึ้ง
เขาเรียกขนมคมกลม
ขนมคมคม
ใช่ขนมกลม
ปม ที่นี่เขาเรียกขนมปม บ้านเราเรียกขนมรังผึ้งนะคะ เขายังเอาเตาถ่านอยู่เลยนะคะ นี่ แต่บ้านเราใช้ไฟฟ้าหมดแล้ว ที่ไทยใช้ไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ ที่นี่ยังเตาถ่านอยู่ นี่นะคะ 10,000 บาท เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ 10,000 เรียวค่ะ ไปค่ะ ได้ขนมแล้ว ทีนี้ก็กลับค่ะ ไปทำน้ำยาขนมจีนกินกันนะคะ ดูนะคะ ของขายข้างทาง